เคยมีคนถามผมว่าวิกฤตรอบนี้กับวิกฤตตอนโควิด อะไรหนักกว่านะครับ ผมบอกว่า เรื่องความไม่แน่นอนยังไม่จบนะครับเพราะว่า ระหว่างสองยักษ์ใหญ่นะครับจีนกับสหรัฐ ความขัดแย้งข้อตกลงยังไม่สรุปนะครับว่าจีนเองก็ประกาศ ออกมาขู่อีกแล้วนะครับเรื่องการควบคุมการส่งออก Rare Earth ที่จะไปสหรัฐ re-export อื่นๆด้วยที่มีส่วนประกอบของ Rare Earth คือไม่ได้แค่แบนการส่งออก Rare Earth แต่องค์ประกอบสินค้าอื่นๆที่มีองค์ประกอบ Rare Earth ด้วยนะครับ ดังนั้นเราถึงมองว่าไตรมาสสี่ปีนี้ยังเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเศรษฐกิจโลกจะชะลอลงนะครับจากที่ช่วงแรกของปีอาจจะโตใกล้ๆ สองจุดแปด สองจุดเก้า ส่วนหนึ่งมาจาก front load เรื่องส่งออกนะครับหลังจากนี้จะค่อยๆแผ่วลง ผู้เล่นรายใหญ่สำคัญอันหนึ่งถ้าท่านตามตลาดทองคำคงทราบคือธนาคารกลางทั่วโลกครับรวมถึงแบงก์ชาติไทยด้วยนะครับเพิ่มสัดส่วนการถือทองคำเยอะมากเยอะขึ้นค่อนข้างอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะส่วนหนึ่งก็คือเทรนด์เรื่อง de-dollarization เนี่ยแหละครับอันนี้ก็สามเรื่องที่อยากจะฝากให้จับตามอง ก่อนก่อนที่จะเข้าสู่คำถามเรื่อง Q เรื่อง quarter สี่ผมอาจจะ echo สิ่งที่ท่านกร ได้ได้พูดถึงนะครับว่า แน่นอนความท้าทายของเราคือเรื่อง growth จริงๆเรา อัตราการขยายตัวเศรษฐกิจของเราเนี่ยชะลอลงมาเรื่อยๆแล้วปีนี้ปีหน้าสองห้าและสองหกก็จะเป็นปีซึ่งค่อนข้างท้าทายมากนะครับตอนนี้เรา forecast อยู่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองปีนะครับ เคยมีคนถามผมว่าวิกฤตรอบนี้กับวิกฤตตอนโควิด อะไรหนักกว่านะครับ ผมบอกว่าที่หนักกว่าคือเจอเรื่อง trade war หลังจากที่เราเจอโควิด <laughs> คือมันเกิดขึ้นทั้งสองอย่างในในเวลาที่ไล่ต่อกันทำไมผมกล่าวเช่นนั้นนะเพราะว่า เอาประเด็นหนึ่งเลยนะครับคือเรื่องความ เรียกว่า balance sheet ของของประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าท่านไปดู sector ไหนๆของเราอะครับไม่ว่าจะ sector การคลัง sector household debt ใช่ไหมฮะ sector ธุรกิจ cushion ต่างๆเนี่ยมันน้อยลงไปมากนะครับเพราะเราใช้ไปเยอะในช่วงโควิดนะครับอีกอันนึงที่ผมอาจจะ echo สิ่งที่ท่านกรพูดนะครับท่านพูดถึงเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับว่าเป็นเรื่องสำคัญผมผมขอยืนยันส่วนส่วนตัวนิดนึงนะครับพอดีปีที่แล้วถ้าท่านจำได้นักเศรษฐศาสตร์ที่ชนะ Nobel Prize นะครับสองท่านมาจาก เอ็ม ไอ ที พอดีเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาผม แล้วก็เป็นสองท่านที่ทำงานศึกษาเรื่องนี้เลยครับท่านพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศที่จะเติบโตระยะยาวเติบโตได้ดีกว่าคือประเทศที่ต้องมีธรรมาภิบาลที่ดีกว่า แล้วท่าน proof โดยการเอาหลักฐานเป็นเชิงประจักษ์ empirical evidence มาโชว์ เพราะไม่งั้นก่อนหน้านี้คนจะชอบคิดว่าเราต้องรอให้เรารวยก่อน เราถึงจะมาถึงจะมีธรรมาภิบาลที่ดี หรือถึงจะมีการแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันได้ได้ดี ต้องรวยแล้วถึงจะ afford ได้ แต่สิ่งที่ท่านทั้งสองพบก็คือประเทศที่รวยเนี่ยคือต้องทำเรื่องนี้ให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ echo นิดนึงนะครับ คราวนี้ถ้ามาถามถึงว่าไตช่วยขึ้นจอหน่อยได้ไหมครับ ถ้ามามองถึงไตรมาสสี่ปีนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่ามีความมีความท้าทายเป็นจุด ผมว่าไตรมาสจริงๆ ครึ่งหลังเนี่ยครับไตรมาสสามและไตรมาสสี่เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ หลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะก็เรื่อง trade war ก็จบไปแล้วนี่ เราก็ภาษีเราก็ใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับในอาเซียนก็ประมาณนี้นะครับ มีสิงคโปร์ที่ สิบเปอร์เซ็นต์รวมๆแล้วก็ไม่น่าจะกระทบอะไรมากแต่จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นจุดซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับ แล้วถ้าเกิดโฟกัสในช่วงช่วงครึ่งหลังปีนี้ จุดเปลี่ยนก็เพราะว่าเราเริ่มจะได้รับผลกระทบที่ชัดเจนมากขึ้น ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราพูดเรื่อง trade war ทรัมป์ tariff มาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาถูกไหมครับ แต่ผลกระทบจริง ๆ มันอาจจะมีผลกระทบเรื่องความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น ซึ่งไปกระทบกับเรื่องความเชื่อมั่นเรื่องการลงทุน แต่ถ้าเป็นเรื่อง trade เนี่ยจริง ๆ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการส่งออกของบ้านเรานี่ถือว่าเร่งตัวมาก ๆ เลยนะครับขออนุญาตถ้าโชว์กราฟ ท่านจะเห็นว่ารูปทางซ้ายครับ นี่คือการนำเข้าสินค้าของสหรัฐอเมริกา ท่านจะเห็นว่าเส้นเส้นประสีแดงคือเทรนด์ปกตินะฮะแต่ช่วงครึ่งแรกของปีนี้สหรัฐนำเข้าสินค้าเยอะมากสูงมาก เรียกว่า front load ที่เราเรียกว่า front load แล้วช่วงสองสามเดือนหลังเริ่มเห็นแล้วนะครับ ว่าเขาเริ่มตกเทรนด์ละเพราะว่าเขา inventory ในสหรัฐตอนนี้สูงมาก เพื่อเขาเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีที่สูงขึ้น แล้วทางขวาท่านจะเห็นว่าการส่งออกมาถ้ามองจากการส่งออกของประเทศต่างๆในเอเชียเนี่ยท่านจะเริ่มเห็นสีแดงๆมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นสินค้าตัวไหนซึ่งสหรัฐขึ้นภาษีนำไปก่อนหน้านั้นแล้ว ท่านจำได้นะครับไอ้ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ของเราต้องจ่ายเนี่ยมันเป็นแค่ที่เราเรียกว่า reciprocal คือ apply กับสินค้าโดยทั่วไป แต่สหรัฐเขามีหลายมีหลายช่องฮะอีกช่องทางหนึ่งซึ่งเขาทำมาต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่แล้วต่อเนื่องนะครับก็คือ specific tariff ใช่ไหมครับ อย่างรถยนต์ก็ก็โดนไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหล็กนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่าสุด pharmaceutical โดนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ แล้วก็อาจจะมีมาเพิ่มอีกในอนาคตพวกเซมิคอนดักเตอร์ถ้าบริษัทที่ไม่ลงทุนในสหรัฐนะครับ ท่านจะเห็นว่าเนี่ยครับหลาย ๆ ตัวเริ่มสีแดงมากขึ้นของบ้านเรานะครับ ตัวที่ยังเขียวอยู่ก็คือพวกอิเล็กทรอนิกส์ตามเทรนด์ที่เราเห็นว่า เอ ไอ investment ต่าง ๆ ยังเติบโตดี แต่ถ้าเป็นสินค้าประเภทที่เกี่ยวข้องรถยนต์หรือตัวอื่น ๆ เนี่ยเริ่มแดงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ expect ว่าในช่วงไตรมาส สี่ ต่อเนื่องถึงครึ่งแรกปีหน้าเนี่ยส่งออกของเราของเราก็จะเริ่มหดตัวชัดเจนขึ้นในภาพรวมนะครับ อันนี้เป็นเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอันหนึ่งที่ที่ต้องติดตาม อย่างที่คุณกีตาร์ได้กล่าวนะครับ คือถ้ามอง เรื่องความไม่แน่นอนยังไม่จบนะครับ เพราะว่า ระหว่างสองยักษ์ใหญ่นะครับ จีนกับสหรัฐ ความขัดแย้งข้อตกลงยังไม่สรุปนะครับ ช่วงล่าสุดอย่างที่ท่านได้ได้รับทราบข่าวนะครับ ว่าจีนเองก็ประกาศ ออกมาขู่อีกแล้วนะครับ เรื่องการควบคุมการส่งออก Rare Earth ที่จะไปสหรัฐนะครับ หลังจากที่มีผ่อนคลายไปช่วงหนึ่ง ตอนนี้กลับมาขู่กันใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ขู่เพิ่มไปถึงเรื่อง re-export อื่นๆ ด้วยที่มีส่วนประกอบของ Rare Earth คือไม่ได้แค่แบนการส่งออกของ Rare Earth แต่องค์ประกอบสินค้าอื่นๆที่มีองค์ประกอบ Rare Earth ด้วยนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าอย่างประธานาธิบดีทรัมป์มารอบนี้ที่อาเซียนเนี่ยวัตถุประสงค์หนึ่งคืออยากจะมาเซ็นสัญญาเรื่อง Rare Earth กับประเทศในอาเซียน เพื่อหมายเป็นช่องทาง เพิ่มเติมจะลดคือลดการพึ่งพาจีนนะครับ อันนี้ก็เป็น geopolitical risk ที่ยัง ยังต้องจับตามองนะครับ ตอนนี้สหรัฐก็ขู่กลับมาแล้วนะครับว่าถ้า จีนไม่ยอมตามข้อตกลงต่างๆ ที่สหรัฐขอเนี่ยก็อาจจะขึ้นภาษีถึง ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เรื่องนี้แน่นอนนะครับมันก็เป็น gamesmanship การเจรจาต่อรองนะครับเราก็ยังหวังว่าทั้งสองประเทศคงจะหาข้อตกลงที่ compromise กันได้นะครับก็เพราะว่ามันคงไม่ได้เป็น win-win เป็นเป็น lose lose ของทั้งคู่นะครับถ้าถ้าเกิดการ decoupling กันอย่างรุนแรงนะครับ ดังนั้นเราถึงมองว่าไตรมาส สี่ ปีนี้ยังเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเศรษฐกิจโลกจะชะลอลงนะครับจากที่ช่วงแรกของปีอาจจะโตใกล้ๆ สองจุดแปด สองจุดเก้า ส่วนหนึ่งมาจาก front load เรื่องส่งออกนะครับหลังจากนี้จะค่อยๆแผ่วลง แล้วเราต้องจับตามอง สาม เรื่องนะครับ หนึ่ง เมื่อกี้กล่าวไปแล้วเรื่องสหรัฐกับจีนนะครับ เรื่อง government shutdown นะครับดูเหมือน ทุก สามสี่ ปีสหรัฐก็จะมีอย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะครับแต่รอบนี้ก็ดูเข้มข้นดูน่ากังวลใจว่าทั้งสองข้างก็ค่อนข้าง มีความขัดแย้งกันมาก แล้วก็รอบนี้ทรัมป์ขู่ว่าจะปลดพนักงานรัฐบาลจำนวนถึง เจ็ดจุดห้า แสนล้านแสนคนใช่ไหมครับแล้วจะไม่จ่ายย้อนหลังด้วย เพราะในอดีตเนี่ย ช่วง shutdown เนี่ยครับ จี ดี พี สหรัฐก็จะก็จะลดลง แต่พอเปิดแล้วเขาก็จะจ่ายคืนจ่ายย้อนหลังเศรษฐกิจก็จะเติบโตดี แต่รอบนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เราเชื่อว่ายังไงก็คงก็คงต้อง compromise กันได้เพียงแต่ว่า แล้วอาจจะมีนัยยะเกี่ยวกับเรื่องการเกิดการขาดดุลของสหรัฐด้วย สุดท้ายนะครับเรื่อง Fed Independence เมื่อกี้ท่านก่อนพูดถึงทองคำก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้ทองคำสูงขึ้นมากก็อาจจะมาจากเรื่องนี้แหละครับ เรื่องที่ตลาดมองว่าความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเริ่มมีคำถามนะครับ เพราะว่าทรัมป์เข้ามาบีบนะครับพยายามจะปลดคนที่ hawkish อยู่ใน เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วก็พยายามจะตั้ง chairman ท่านใหม่เร็วขึ้นนะครับ ก็มีส่วนที่ทำให้เกิด de-dollarization นะครับ ผู้เล่นรายใหญ่สำคัญอันหนึ่งถ้าท่านตามตลาดทองคำคงทราบ คือธนาคารกลางทั่วโลกครับรวมถึงแบงก์ชาติไทยด้วยนะครับ เพิ่มสัดส่วนการถือทองคำเยอะมาก เยอะขึ้นค่อนข้างอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เพราะส่วนหนึ่งก็คือเทรนด์เรื่อง de-dollarization เนี่ยแหละครับ อันนี้ก็สามเรื่องที่อยากจะฝากให้จับตามอง รูปทางขวาอยากให้เห็นว่าตอนนี้ส่งออกของเราเดือนสิงหาเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจนแล้วนะครับ จากที่โต double digit มาต่อทั้งปีจากเรื่อง front load แล้วก็มีเรื่องราคาเรื่องทองคำด้วยประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกทองคำเยอะนะฮะเพราะว่า เราเราชอบสะสมทองคำเวลาทองคำดีเราก็ส่งออกนะก็กดดันค่าเงินบาทด้วย แต่สิงหานี่จะเห็นนะครับว่าลงมาเหลือแค่ ห้าจุดแปด แล้วถ้าหักทองคำหักอิเล็กทรอนิกส์แล้วจริงๆ เริ่มติดลบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่ต้องติดตามต่อนะครับ ซึ่งก็จะมีนัยยะต่อเรื่องการจ้างงานการรายได้ของภาคครัวเรือนต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะมีตัวเลข แต่อยากจะบอกว่าอีกความท้าทายหนึ่งของในประเทศกันเองก็คือเรายังอยู่ในช่วงของ deleveraging ของของภาคครัวเรือน หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หารด้วยต่อ จี ดี พี นะครับ ลงมาจากที่peak หลังโควิดที่ เก้าสิบห้า แต่ที่ แปดสิบหกจุดแปด เนี่ยก็ยังถือว่าสูงที่สุดใน emerging market ของโลกนะครับแปลว่าประเด็นนี้มันไม่ใช่ประเด็นแค่วัฏจักรเศรษฐกิจ มันเป็นประเด็นเชิงโครงสร้างจริงๆ อย่างที่ท่านกรบอกว่าคงมีหลายสาเหตุแต่สาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องรายได้ที่ที่ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย เราก็นำไปสู่เรื่องการการกู้ยี่กู้หนี้ยืมสินแล้วหนี้ครัวเรือนของบ้านเราสัดส่วนที่ไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนประเทศอื่นๆ ก็คือเป็นสินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคค่อนข้างเยอะนะครับดอกเบี้ยแพง ดังนั้นเราก็จะเห็นเรื่อง เอ็น พี แอล ที่สูงขึ้น แล้วก็ แล้วก็ ในแง่ของดอกเบี้ยก็เป็นดอกเบี้ยที่สูงเป็นภาระที่สูง ตอนนี้มันลงมาลงมาก็อาจจะบอกว่าเออก็ค่อยๆดีขึ้น แต่ท่านทราบใช่ไหมว่ามันลงมาเพราะอะไรครับสัดส่วนเนี้ย ช่วงช่วงหลังลงมาเพราะว่า สินเชื่อภาคครัวเรือนที่สถาบันการเงินไม่ใช่เฉพาะแบงก์แบงก์พาณิชย์นะครับรวมถึงในภาพรวมๆ เอส เอฟ ไอ ต่างๆสหกรณ์ต่างๆเน็ตแล้วเนี่ยติดลบแล้วนะครับสินเชื่อที่เข้าสู่ภาคครัวเรือนเนี่ยเริ่มติดลบนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นการปรับตัวซึ่งค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่งเพราะใช่ไหมครับถ้าเกิดเราอยากเห็นสัดส่วนนี้ลงเราก็คงอยากเห็นสินเชื่อ ที่ไปภาคครัวเรือนเติบโตในอัตราที่ชะลอลงแต่ยังเป็นบวกแต่ตอนนี้กลายเป็นสินเชื่อติดลบนะครับแล้วก็ จี ดี พี ก็ชะลอลงด้วยอาจจะไม่ใช่ไม่ค่อยเป็น healthy combination เท่าไหร่นะครับท่านจะเห็นทางขวาเส้นสีม่วงๆเข้มๆนั่นคือ consumption ของประเทศไทยลงมาเรื่อยๆนะครับโตเคยพีคตอน แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหลังโควิดใช่ไหมทุกคนเปิดเมืองแล้วก็ใช้จ่ายกันแต่ลงมาเนี่ยแผ่วมาตลอดเลยครับ แล้วปีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอบสองผมก็จะพูดถึงเรื่อง fiscal stimulus ด้วยนะครับแต่ว่าผมจบด้วยเรื่องนี้แล้วกันนะฮะเรื่องภาครัฐนะครับเพราะว่าคุณกีตาร์ก็ถามถึงเรื่องภาครัฐ ครับแน่นอนเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญนะครับของไตรมาสสี่และต่อต่อต่อเนื่องจนกว่าช่วงต้นปีต้นต้นปีของปีหน้านะครับก่อนก่อนการเลือกตั้งตอนนี้ก็มีเรื่อง ตัวคนละครึ่ง plus ใช่ไหมครับ ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ แต่แต่ก็ต้องเรียนว่า เราเราคือเม็ดเงินนี้มันคือเม็ดเงินซึ่งภาครัฐเคย earmark ที่จะใช้จ่ายอยู่แล้ว ดังนั้น House ต่างๆ เวลาประเมินเนี่ยเราได้ใส่เงินเม็ดนี้เข้าไปแล้วดังนั้นดังนั้นเราอาจจะไม่ได้มองว่ามันจะไปเพิ่ม จี ดี พี อะไรมากมาย แต่อย่างน้อยที่สุดนะครับ เวลาเราดูมาตรการทางการคลังเราบอกมีสาม สาม T ใช่ไหมฮะต้อง targeted ต้อง temporary และที่สำคัญต้อง timely ซึ่ง timely สำคัญมากครับ เพราะที่ผ่านมาเรารู้ว่าจริงๆต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ รวมบวกกับเรื่องทางขวาที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการปฏิรูปเศรษฐกิจด้วยแต่ ตอนนี้demand มีปัญหาต้องกระตุ้น แต่ที่ผ่านมาหลาย ๆ มาตรการที่ตั้งใจจะทำมันมันไม่เกิดใช่ไหมครับขอโทษด้วยฮะ ผมไปโดนอะไรหรือเปล่าคือใช่ไหมครับเรื่อง digital wallet มันล่าช้ากันมา อย่างน้อยมาตรการคนละครึ่งเนี่ย ก็ก็ก็น่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วงไตรมาสสี่นะครับเพียงแต่ว่าเม็ดเงินที่จะเข้ามาอาจจะ ไม่ถึงอาจจะไม่ได้มากไปมากไปกว่าที่เราเคยคาดนะครับ สุดท้ายเรื่องนโยบายการเงินผมพูดสั้นๆ เดี๋ยวไปพูดรวบตอนรอบสองนะครับ ตอนนี้เราเชื่อแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ย ในการประชุมครั้งต่อไปนะเดือนธันวาคมนะครับ เพราะครั้งที่แล้วอาจจะ pause หนึ่งครั้ง ห้า ต่อ สอง ครั้งนี้เราเชื่อว่ายังจะลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลง ยี่สิบห้า basis point เพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังติดลบอยู่นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจน่าจะชะลอตัวอยู่นะครับ แต่ลดดอกเบี้ยแล้วถามว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะไหมคงไม่มาก เพราะดอกเบี้ยก็ค่อนข้างต่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ปัญหามันคือเรื่อง credit risk ที่สูงทำให้สถาบันการเงินมีความกังวลใจที่จะปล่อยดังนั้นภาครัฐถึงมันเน้นเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องจะมีอาจจะมีsoft loan ออกมานะครับหนึ่งแสนล้านบาทนะครับแล้วรวมถึงมาตรการเรื่อง credit guarantee ที่จะต้องออกมาเสริมนะครับ ก็โดยกล่าวโดยสรุปนะครับ คิว สี่ ก็ยังเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยมีความท้าทายนะครับ เราน่าจะพอประคับประคองไปได้แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปมามามอง สองพันยี่สิบหก ไปด้วยกันอีกครั้งครับ แต่ถ้าเกิดมองในภาพรวมผมเรียนอย่างนี้สาม สาม factor ที่กระทบเศรษฐกิจไทยเป็นพิเศษหนึ่งคือเรื่อง trade war ถูกไหมครับสองคือเรื่องความเปราะบางของเราแล้วของเราอยู่แล้วเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างหนี้ครัวเรือนไป เดี๋ยวอาจจะมีเรื่องอื่นที่แชร์ให้เห็นว่า ว่าเรายังมีความเปราะบางเรื่อง domestic demand อยู่ ส่วนที่ สาม ก็คือเรื่องนโยบาย macro ของเราก็มีข้อจำกัดฮะอย่างที่ผมเรียนนะฮะประเทศอื่นๆ ถ้าเจอเจอรูปแบบนี้ว่าเศรษฐกิจโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์จากที่เคยโต สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆเนี่ยนะครับ เขาต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ fiscal policy ค่อนข้างมากกว่านี้ แต่สิ่งที่รัฐบาลไทยยังไม่เลือกทำแบบนั้น เพราะว่า อันหนึ่งก็คือ public debt ceiling เนี่ยมันจะไปแตะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถามว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่ท่านกรบอก ผมก็เห็นด้วยกับท่านนะครับว่าเราเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม เราเกินได้ครับ เพียงแต่ว่าต้องมีต้องมาออกมาสื่อสารนะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดว่าเกินเอาไปทำอะไร เพราะยังไงเกินอยู่แล้วครับ ต่อให้ไม่พูดก็เกินนะครับ คราวนี้แต่พอเกินแล้วรัฐบาลยังไม่อยากจะมาสื่อสารเรื่องนี้เขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะ ใช้จ่ายมากกว่านี้นะครับ ก็เป็นข้อ constraint สามอย่างที่เราเจอปัญหา ไปไปด้วยกันเนี่ยฮะทางทางขวาจะเห็นว่าเราเจอโจทย์ ถ้าจะเห็นว่าบริโภคภาคเอกชนปีหน้าก็จะลงมาต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์บริโภคภาครัฐนะครับ การลงทุนภาครัฐก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ การลงทุนภาคเอกชน ปีนี้ ศูนย์จุดเก้า ปีหน้าเราให้ หนึ่งจุดสอง ถ้าถามว่าบริษัทของคนไทยเองลงทุนผมว่าชะลอลงหมด ติดลบหมด ที่ยังเห็นอยู่ก็คือ เอฟ ดี ไอ จากต่างประเทศเดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะครับ เเงินเฟ้อยังค่อนข้างต่ำมากนะครับโอเคคราวนี้คือนี่คือภาพรวมให้เห็นว่าอย่างที่เรียนปีหน้าเรามองอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า รูปซ้ายบนในนี้คือเรื่องส่งออกไม่เป็นไรผมผมเล่าไปแล้วผมอยากโฟกัสรูปซ้ายล่างนิดนึงครับ ความท้าทายของเศรษฐกิจไทยที่มาจากเรื่อง trade war อีกทางหนึ่งก็คือเรื่อง China Flooding นะครับท่านถ้าเกิดท่านทำธุรกิจในเมืองไทยจะรู้ว่าสินค้าจีนเข้ามาทะลักเข้ามาเยอะมากนะครับข้อดีของ consumer คือได้ใช้สินค้าราคาถูกลงแต่สำหรับผู้ผลิตกระเทือนมากๆนะครับ รูปซ้ายล่างท่านดูแค่สองเส้นนะฮะมีสี่เส้นแต่ขอให้ดูแค่สองเส้นคือเส้นสีแดงนั่นคือการนำเข้าจากจีน ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาโตไปเกือบสามเท่าใช่ไหมครับ กับอีกเส้นข้างล่างเส้นสีน้ำตาลสีทองครับนั่นคือ Manufacturing Production Index ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมสิบปีผ่านมาผลผลิตภาคอุตสาหกรรมลดลงนะครับ แล้วท่านว่าเอ๊ะเราเราส่งออกไปได้อะไรเยอะแยะหรือว่าเรานำเราเราใช้จ่ายอะไรในประเทศก็สินค้าจีนเข้ามาเยอะมากนะครับอันนี้กระทบต่อเรื่อง เอส เอ็ม อี เรื่อง supply chain ค่อนข้างเยอะนะครับ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยากจะชี้เห็นคือเรื่อง transshipment risk transshipment risk ซึ่งเราเจรจากับสหรัฐอยู่ถูกไหมครับแต่ว่าเขาบอกว่ามันยังมีมันยังมีปมหนึ่งที่เขาที่ยังตกลงกันไม่ไม่ชัดเจนในรายละเอียด สหรัฐบอกว่าถ้าสินค้าของคุณที่ส่งมาสหรัฐเนี่ยมี import content หรือพูดกลับกันมี regional content value นะครับหรือว่าในแง่ของ domestic content value ต่ำไปเนี่ยเขาจะถือว่านี่คือ transshipment มาจากจีนอ่ะพูดกันตรงๆเขาก็พยายามป้องกันจีนดังนั้นต้องติดตามต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้ threshold จะอยู่ที่เท่าไหร่ regional content value เราบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะแถวนี้เขาดูกันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์สหรัฐบอกว่าขอให้เป็น ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดสูงขนาดนั้นจะมี sector หลาย sector ของเราที่อาจจะมีปัญหานะครับอันนี้ก็ต้องติดตามเป็นเรื่องความเสี่ยงครับ ถัดไปครับ การท่องเที่ยว <laughs> การท่องเที่ยวเนี่ยก่อนหน้านี้เราพอฟื้นจากโควิดเราก็บอกว่าโอ้คงเป็น matter of time ก่อนที่เราจะกลับไป สี่สิบ ล้านคนเหมือนก่อนโควิดปี สองพันสิบเก้า มา สามสี่ ปีนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆปีนี้ เรื่องธีมนั้นมันไม่เกิดครับมันหักมันหักมุมฮะใช่ไหมครับดีอยู่เดือนเดียวครับมกราคมฮะหลังจากนั้นติดลบเยียทุกเดือนเลยฮะติดลบมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังติดลบ double digit อยู่นะครับหลักๆก็มาจากกลุ่มจีนแล้วก็ในอาเซียนเนี่ยแหละครับที่ติดลบจีนนี่ติดลบไป สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถามว่าจีนไปเที่ยวข้างนอกไหมเที่ยวอยู่นะครับเขาเที่ยวมากขึ้นนะครับเพียงแต่เขาไปเที่ยวเรามีคู่แข่งเยอะขึ้นเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวเวียดนาม เรื่องค่าเงินเดี๋ยวผมยกตัวอย่างค่าเงินเดี๋ยวจะมีสไลด์ค่าเงิน ค่าเงินปีนี้เราก็แข็งเทียบกับดองไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าอยู่ดีๆก็เสียเปรียบการแข่งขันไปแล้วแต่มันคงมีหลายสาเหตุนะครับเรื่องความเชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัยมันยังมีกลุ่มเอเชียใต้ยุโรปที่ยังเป็นบวกอยู่นะครับตรงกลางๆอเมริกาตะวันออกกลางตอนแรกๆดีตอนนี้ก็เริ่มแผ่วแล้วเหมือนกันนะครับอันเนี้ยปีนี้น่าจะติดลบประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าเรามองไว้บวก สามจุดเจ็ด แต่ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามสำคัญว่าภาครัฐจะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องความเชื่อมั่นได้หรือไม่นะครับ นี่ครับค่าเงินบาทชี้ให้เห็นอย่างนึงนะครับปีนี้เราแข็งขึ้นมา ถ้าถ้าสักเดือนที่แล้วนี่เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะช่วงหลังนี่เงินบาทอ่อนลงมาบ้างแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับเวลาดูค่าเงินเนี่ยดูแค่เรากับดอลลาร์ไม่ได้ต้องไปดูว่าคู่แข่งเราเป็นยังไง เราแข็งขึ้นมา สี่จุดแปด เนี่ยแต่คู่แข่งหลายประเทศเขาอ่อนนะฮะอย่างที่ท่านเห็นนะฮะเวียดนามอ่อนไปเกือบนะครับ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ คือไปกลับก็เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วรูปทางขวาเนี่ยท่านจะเห็นกราฟกราฟนี้หลายคนไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่ว่ามันคือดัชนีตะกร้าเงินบาท คือเอาเงินบาทเทียบกับคู่ค้าคู่แข่งหลักๆประมาณยี่สิบกว่าประเทศอันนี้เป็นดัชนีที่แบงก์ชาติทำนะครับคอยดู ความสามารถในการแข่งขันในเรื่องราคาในเรื่องค่าเงิน ท่านเห็นอะไรไหมครับ ดัชนีนี้มันอ่อนลงมากๆตอนปีเก้าเจ็ดถูกไหมครับเพราะเงินบาทเราอ่อนมาก จากยี่สิบห้าบาทต่อดอลลาร์ลงมาห้าสิบกว่าบาทท่านจำได้ไหมครับแล้วนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราเป็นสาเหตุหลักอันนี้ทำให้เราส่งออกได้ดีมากเขาย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่เราส่งออกท่องเที่ยวก็ดีมากเพราะกลายเป็น cheap destination ใช่ไหมครับว่าของดีราคาถูกนะครับแต่ท่านจะเห็นว่าเส้นนี้มันขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับมันขึ้นไปเป็นเพราะอะไรครับหมายความว่าช่วงเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆเทียบกับคู่ค้าคู่แข่ง ตอนนี้มันกลับเข้ามาเท่าๆกับปีเก้าเจ็ดแล้ว ถามว่าจะเกิดวิกฤตไหมไม่ไม่เกิดนะครับยืนยันนะฮะเพราะ เราเดี๋ยวนี้เราไม่ไม่ใช่ fixed exchange rate แล้วนะครับเป็น managed float แบงก์ชาติมี reserve แข็งแรงไม่ต้องกังวลเรื่องวิกฤตเหมือนปีเก้าเจ็ดแต่ประเด็นก็คือความสามารถในแข่งขันด้านราคาเรา ลดลงแล้วมันก็ disappear ไปแล้วไอ้ข้อได้เปรียบตรงนั้นนะครับใช้เวลาได้นานเลยนะครับจะคุยเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเรื่องทองคำก็อาจจะมีผลนะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศซึ่งลงทุนต่างประเทศค่อนข้างน้อย นะครับเรา home bias เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง flow มันไม่ค่อย balance แล้วเวลาคนไทยลงทุนต่างประเทศส่วนใหญ่ก็ยัง fully hedge อยู่ใช่ไหมหรือ hedge สูงมาก hedge ค่าเงินสูงมากก็ไม่ได้ช่วยเรื่องเรื่องค่าเงินเท่าไหร่ในระยะยาวอันนี้ถ้าถ้ามีโอกาสแล้วเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันแต่อันนี้ก็จะเป็นความท้าทายในช่วงต่อไปด้วยนะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ